คุณผู้ชมค่ะมาเปิดกันด้วยข่าวของเจ้าสาวป้ายแดงกันดีกว่า นั่นคือพี่แป้งอรจิรานะคะที่ควงสามีหมื่นล้านค่ะ อย่างคุณไลโอเนลลี ฉลองแต่งงานที่ริมทะเลภูเก็ตสุดโรแมนติกค่ะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์พิเศษของนักแสดงสาวอย่างพี่แป้งอรจิราค่ะ หลังจากตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ ร่วมกับคุณสามีนักธุรกิจหมื่นล้านชาวสิงคโปร์อย่างไลโอเนลลี จนมีลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องเลอาวัยหนึ่งขวบ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เจ้าสาวคนสวยอย่างพี่แป้งอรจิรา ก็ได้จูงมือสามีหนุ่มอย่างคุณไลโอเนล ฉลองวิวาห์สุดโรแมนติก ริมทะเลจังหวัดภูเก็ต ที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย กับบรรยากาศงานปาร์ตี้เป็นกันเอง ที่มีคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นพี่วุ้นเส้นวิริฒิพา พี่เมย์พิชชนาธพี่ใบเตยสุธีวัน พี่นกสิครินทาน มาร่วมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่กันอย่างอบอุ่นอีกด้วยค่ะ ทางก็สิบสตาร์บันเทิงขอแสดงความยินดีกับพี่แป้งและครอบครัวด้วยนะคะ